สวัสดีค่ะ ถึงสวนสมุนไพรแล้วค่ะ คุณยายจะพาเข้าไปชมสวนสมุนไพรนะคะ สวนสมุนไพรที่สวนหลวงค่ะ เดินมาถึงนี่เลยวันนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน สวนสมุนไพรจ้า <coughs> โอ้ย เหงื่อ ไปแล้วจ้า คุณยายจะพาเข้าข้างในสวนสมุนไพรแล้วนะคะ วันนั้นคุณยายมา ก็อยู่แค่หน้าประตู นี่ค่ะ อันนี้คือ ที่งามๆนี่นะคะ โหระพาทั้งนั้นเลยค่ะ ดูดิค่ะ ยาวไปถึงนู่น สองข้างบันไดสะพาน หอม <laughs> จับอย่างนี้หอมเลยค่ะ หอมเลย นู่นยาวไปถึงนู่นค่ะ นู่น คือโหระพา ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย สวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย โหระพา เนี่ย คือสวนสมุนไพรนะคะ คุณยายจะพาเข้าไปชมค่ะวันนี้ เสียงนกเสียงกาเต็มไปหมด <laughs> ตืดเห็นไหมคะ ยาวเลย สองข้าง ริมสะพานนี่ค่ะ โหระพาทั้งนั้นค่ะ มาถึงจุดนี้ ก็จะเป็นกะเพราค่ะกะเพรา เนี่ยกะเพราก็จะยาวไปถึงนู่นเลย ดูสิคะ หอม <laughs> นี่คือสวนสมุนไพรจ้า สวนสมุนไพรที่สวนหลวงค่ะ จะมีทุกอย่างให้เราชมให้เราดู สวนหลวงอ่ะ นี่ค่ะ โหลุกเร็วก็ไม่ได้ อืม อันนี้แมงลัก อันนี้คือกะเพรา แปลงโน้นโหระพาค่ะ นะคะ ดูข้างนอกค่ะ คุณยายมาวันนั้นน่ะ คุณยายมาถึง เอ่อ ตรงข้างหน้านะคะ คุณยายมาถึงป้ายข้างหน้า คุณยายไม่เข้ามาชม วันนี้คุณยายพาเข้ามาชมแล้วนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือชาวบ้านคุณยายเรียก ผักอีตู <laughs> ผักอีตู แต่ ภาษากลางเขาก็จะเรียกใบแมงลักนะคะ สวยค่ะ สวย เต็มเลย นี่คือสวนสมุนไพรจ้า สวนสมุนไพรของสวนหลวงนะคะ อีกฝั่งนี้ก็ จะเป็นใบแมงลักเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ข้างสะพานฝั่งนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักกะเพราโหระพา ค่ะ เป็นช่วงๆจะสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวคุณยายพาไปชมอีกค่ะ นี่ค่ะ ใบแมงลัก <laughs> ไม่อยากหยุดถ่ายเลยไหม ของชอบค่ะ ตรงนี้คือ ถ้าเป็นบ้านคุณยาย ก็จะเรียกดอกกระเจียวนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย แต่คงไม่ใช่หรอกค่ะ มันคงเป็นว่านสมุนไพรอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ดอกเขาออกมาสวยค่ะนี่ สวยมากค่ะ สวยจ้ะ เนี่ย ดอกเขาจะสวย เดี๋ยวนะคุณยายถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ย สมุนไพร จะเป็นว่านอะไรสักอย่าง อันนี้ทับทิม ราก ใช้ฆ่าพยาธิ อ๋อ ทับทิม เออ รักษาอาการท้องร่วง อ๋อ มีป้ายอยู่ค่ะ ป้าย ป้ายให้อ่าน แต่ดอกสวยค่ะ คือต้นสูงๆนี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือ ถ้าบ้านคุณยายเขาจะเรียกต้นกระโดนนะคะ นี่ เนี่ยต้นกระโดน เนี่ย ที่อยู่สูงเนี่ย ต้นกระโดนนะดูป้าย เรียกเหมือนกันค่ะ ต้นกระโดน นะคะ แล้วคุณยายก็จะพาเดินไปอีกค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือใบแมงลัก แมงลักที่เขา เออ เฉาแล้ว เนี่ย แต่โหระพายังงามอยู่ค่ะ โหระพากะเพรายังงามอยู่ค่ะเนี่ย เนี่ย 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 แปลงนี้ สมุนไพรค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกัน อันนี้คืออะไรคะ อืม สมุนไพร แต่คุณยายไม่เห็นป้ายชื่อค่ะ <laughs> เลยบอกไม่ได้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ย งามมากเลย โหระพา ตรงโน้น ก็จะเป็นซุ้ม พุ่มไม้ หน้าเย็นเนาะค่ะ เดินมาดูค่ะ เดินมาดู ดีจังเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพร ที่บ้านคุณยายก็มีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเนี่ย ต้นนี้ เนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ย สวยค่ะ เดินเข้าไปข้างในจะมีอะไรเดี๋ยวคุณยายพาไปดูค่ะ ดูกันค่ะ สวยมากเลย มุมนี้ก็สวยค่ะ ในสวนสมุนไพรนะคะ <coughs> ที่คุณยายมา <coughs> อันนี้คือมะตูม เนี่ยมะตูม มะตูมก็เป็นพวกสมุนไพร นี่ใบเขา นี่ค่ะ มะตูม นี่ค่ะ มีเยอะ นี่คือ บ้านคุณยายเรียกหยังคะ บ้านคุณยายเรียก เชียก็ห่อ อันนี้สิเรียกหยังวะ ภาษากลาง เออ โอ้ย คุณยายก็ลืม จะมาคิดไปไว้ มีหมดละค่ะนี่ อันนี้คุณยายจำได้อันนี้ นี่แจลิสดวงเล่น นี่ แจลิสดวงนี่ จำได้ นี่ค่ะ อันนี้พุทธรักษา พุทธรักษาเง่าแก้โรค ตับอักเสบ แก้บิดเรื้อรัง แก้ ประจำเดือนไม่ปกติ แก้แผลบวมอักเสบ แก้ไอ เนี่ยค่ะ พุทธรักษามีประโยชน์เหมือนกันเนี่ย เนี่ย มีป้ายบอกด้วยนะคะ มีป้ายบอกด้วย <coughs> อันนี้คืออะไร นี่ นี่ทำไมต้นใหญ่จังที่บ้านคุณยายเนี่ยต้นนี่ นิดเดียว อันนี้ต้นใหญ่มากเลยเนี่ย นี่ค่ะ นี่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  มีนะคะ บ้านคุณยายนี่ เอาเอิ่นยังเอา นี่ บักทองแรงซะแล้ว นี่ นี่ นี่หน่วยมันนี่เห็นไหมคะนี่ นี่ นี่ยามคุณยายไปเก็บเห็ด นี่มันถามว่าต้นใหญ่ปานนี้ เออ บักทองแรง บักทองแรงนั่น ฮะ นี่หน่วยมันนี่ค่ะ นี่ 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 นี่คุณยายจะให้เบิ่งนี่ เอาระวังแตนเด้อ แตนเด้อ นี่ค่ะ นี่ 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 นี่ค่ะ โอ้ย เด็กสิเห็นแล้วนี่ วิ บักทองแรง บักทองแรงพี่น้อง นั่น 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 ทองแรง บ้านคุณยาย หน่วยทำหน่วยมันสุกก็กินได้เลยค่ะ อ่า ต้นใหญ่เนาะ เด้อ โอ้ กลึง กล่อม รากเนื้อไม้ต้ม น้ำดื่มแก้ไข้ร้อนใน โอ้ อืม ดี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  อืม มีประโยชน์ พุ่นนะ หน่วยดกดกค่ะ พุ่นนะ เออ เดี๋ยว ถ่ายไปเรื่อยๆอันนี้คือหมามุ้ยอินเดีย ห่วย ก็สิคันแล้วนี่ บ่ไปไกลเนาะค่ะเนาะต้นนี้เนาะ ไปคุณยายสิพาไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวคุณยายสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งค่ะสมุนไพรค่ะ สวนสมุนไพรกว้างค่ะมีหลายอย่าง คลิปหน้า คุณยายสิต่อเนาะค่ะเนาะ ต่อสวนสมุนไพรนี่แหละค่ะกว้างกว้างคุณยายถ่ายยังบ่หมดค่ะ เสียดายมากแล้วคุณยายสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ ถ่ายอีกคลิปหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะกดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ